ในลำดับต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเชิญนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิในวันนี้นะคะ ท่านดร.พิยาแสงสว่างค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านผานกเขานะคะสพป.เขตเลยเขต2ค่ะ เรียนเชิญค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้เติมเต็ม เกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
กราบสวัสดีคุณยุ้ยจาก SCB นะครับ แล้วก็คุณแจ็คด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสนะครับ ได้มา พบกันอีกครั้งเนาะก็ หลายๆเวทีนะครับ ก็เจอคุณยุ้ยเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ทักกันนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันก็รู้สึกดีใจนะครับจาก SCB นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ แล้วก็ท่านผู้ในการโรงเรียนนะครับ เครือข่าย แล้วก็คุณครูนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตว่ามีนิสิตปริญญาตรีนะครับที่ ผมสอนอยู่พอดี ก็เลยเป็นวิชาความเป็นครู ซึ่ง เขาควรจะได้รับทราบในเรื่องของกิจกรรมของโรงเรียนหรือครูทำอะไร เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยครับ ผมไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ นะดร.วรรณลักษณ์นะท่านผอ.เล็ก ผมได้พื้นที่ในการเรียนรู้ของเด็ก นิสิตผมด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีวันนี้เรามาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ก็ ครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ก็ ครับผมก็ในเบื้องต้นต้องขอบคุณครูเท่งนะครับครูเท่ง ครูพงศิรินะครับ ที่เป็นครูต้นเรื่อง ถือว่าเป็น ผู้ที่ สร้างนิทรรศการการเรียนรู้ให้กับ เพื่อนๆนะครับ อีกหลายๆโรงเรียนที่จะนำนวัตกรรมหรือนำสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบ PBL เนี่ยเนาะแบบ PBL ไปใช้นะครับก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมมีเวลาแค่10 นาทีใช่ไหมขอเล็ก โอเค <laughs> ก็เบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ ขึ้นสไลด์นิดนึงไปดูตรงที่วิเคราะห์เชิงระบบ System Thinking นิดนึงนะครับว่า ตรงนี้จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ผมเชื่อว่าในเครือข่ายของเราเนี่ยน่าจะทราบกันดีเนาะว่า ขอขึ้นนิดนึงครับ ขอแชร์สไลด์นิดนึง ในเครือข่ายของเราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว เรื่องของระบบ การวิเคราะห์ตั้งแต่วิเคราะห์หน่วย วิเคราะห์ภูเขาน้ำแข็งเนาะ โอเค มีเป้าหมายที่สำคัญเนาะ เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าต้องการที่จะให้เด็กออกจากมือถือหรือแบ่งเวลา ในการใช้โซเชียลให้เป็นเวลานะครับ แล้วก็อย่างเหมาะสม แล้วความสำคัญประการหนึ่งของเป้าหมายที่ครูเท่งได้พูดถึงก็คือความสัมพันธ์ ระหว่าง ตัวผู้เรียนเองกับเพื่อนหรือกับครอบครัวเองเนี่ยมันจะได้กลับคืนมา เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ ในอีเวนท์ที่อยากให้เกิดใช่ไหมครับก็อยากให้จัดสรรเวลาให้เหมาะสมแล้วก็ อีเวนท์ที่มันหายไปก็คือความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่มันหายไปด้วย เนาะตรงนี้ก็อยากให้คืนมานะครับ เพราะฉะนั้น ในแผน แบบแผนพฤติกรรมเนี่ย เราก็จะเห็นอันนี้ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วหลายรอบเนาะ ก็จะให้เข้าใจว่า ตัวอีเวนต์เนี่ยนะครับมันก็ เกิดมาจากแบบแผนพฤติกรรมนะครับ แล้วก็โครงสร้างเชิงระบบที่มันอยู่ใต้ลงไป ไอ้ส่วนที่เป็นโลกทัศน์ค่านิยมหรือเรียกว่า mental model เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะ ปรับแนวคิดหรือปรับ mindset ตัวนี้ให้เด็ก ได้มี ความเชื่อที่จะเปลี่ยนความเชื่อเขานะครับเพราะนั้น สิ่งที่สำคัญว่าครูจะสร้างหรือ มี กระบวนการอะไรที่จะปรับ เรื่องโครงสร้างให้เขา ได้ซึมซับแล้วก็ได้เข้าใจได้ตระหนักถึง ความเป็นจริงว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มากๆเนี่ยความเชื่ออย่างเงี้ยว่า ไอ้โลกโซเชียลน่ะมันมีแต่ของมันมีแต่สิ่งอะไรที่เข้ามาเพราะนั้นเด็กอาจจะขาดพร่องในเรื่องของการตระหนักเพราะนั้นจะทำยังไงให้เด็กตระหนักแล้วก็ยับยั้งซึ่งมี self-control ด้วยซึ่งมันจะ เชื่อมโยงไปถึง ตัว self ของเด็กด้วยว่าจะเป็น self-control ก็ดีเนาะ ตัวนี้ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ว่าต้องแยกแยะให้ออก อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ไม่อยากให้มองข้ามว่า ตรงแบบแผนการวิเคราะห์เชิงเนี่ยนะครับตรง System Thinking ตัวนี้ มีความสำคัญเพราะฉะนั้นอันนี้ให้มองเพราะแล้วด้านขวามือเนี่ยจากค่านิยมที่เปลี่ยนไปนะครับถ้าเกิด มีความตระหนักหรือรู้ถึงค่านิยมหรือความเชื่อใหม่เปลี่ยนความเชื่อใหม่มันก็จะทำให้เกิดโครงสร้างในใหม่แล้วก็เกิดแบบแผนพฤติกรรมใหม่และส่งผลต่ออีเวนท์ที่เราอยากให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับครูว่าจะมี เขาเรียกว่าเป็นความท้าทายของครูที่จะออกแบบกิจกรรมอย่างไรเนาะมันไปอยู่ที่ action หรือว่าการเรียนรู้แบบ active learning นะครับที่ทำให้เด็กไปตรงนั้นถ้าเราจะใส่เฉพาะความรู้หรือให้ความรู้เข้าไป content เข้าไปคงไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ไอ้โลกทัศน์ตรงนี้ได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงหน่วยเนาะอยากดูตรงนั้นเลยครับตรง เป็น timeline เลยแล้วกันนะครับเป้าหมายนี้ชัดเจนเนาะ โอเค ตัววิเคราะห์ตัวเนี้ย เดี๋ยวนิดนึงตัววิเคราะห์นี้ยังใช้เป็นหน่วยเป็น เป็น ในสาระการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ของ หลักสูตรแกนกลางอยู่ใช่ไหมครับครูเท่ง ตัวนี้ใช่ไหม ยังไม่ใช่หลักสูตรฐานสมรรถนะใช่ไหมครับ
ฮัลโหล ครับ
ครับ
ก็ ผสมกันครับเพราะผมก็ ด้วยตัวผมเองก็คือไม่ได้จบ ครูมาครับก็เป็นศิลปะ
อืม
โดยตรงเป็นศิลปกรรมมาครับ
อืมอืม
ก็ได้ พี่อะไรเงี้ยพี่แล้วก็อาจารย์มหาลัยช่วยดูให้ครับก็มีของหลักสูตรแกนกลางด้วยครับแล้วก็
อืม
ของ หน่วยสมรรถนะนะครับในการผสมผสานกัน
โอเคโอเค ก็ยังถือว่าเรายังใช้หลักสูตรแกนกลางซึ่งจะให้เชื่อมโยงให้เห็นว่า เราสามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดไม่ว่าจะมา หลักสูตรไหนก็ตามนะครับเราสามารถถ้าเราจะบูรณาการเราก็ใช้ตัวนี้น่าจะเป็นมาตรฐานในตัวชี้วัดที่จับมาทาบใช่ไหมครับจับมาทาบ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ หน่วยของเราที่เราสร้างขึ้นนะครับหน่วย Multi World Realize นะครับ
ใช่ใช่ครับก็คือ ก็จะคิดถึงพื้นฐาน
โอเค ว่ายังไงครับต่อเลย
สุขภาวะครับ
อะไรนะครับ
ก็ผมจะคิดพื้นฐานก็คือผมอยู่ในโครงการสุขภาวะมาก่อนครับก็เลยจะคิดถึงสุขภาวะทั้งกายใจสังคมอะไรเงี้ยเป็นหลัก
อื
ในการเชื่อมโยงของหน่วยนี้นะครับก็คือ
ม
แต่เดิมก็คือเอามาแบบว่าจากสุขภาวะของ ตัวผมเองอะไรเงี้ยครับของ
อืม
โครงการนะครับครับผม
โอเคโอเคยอดเยี่ยมครับถือว่ามีพื้นฐานเนาะในเรื่องของโรงเรียนสุขภาวะก็เป็นเรื่องเดียวกันเนาะเรียนสุขภาวะแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงของกสศที่ทำเรื่องการโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะครับก็เรื่องเดียวกันนะครับ ก็ต่อเชื่อมต่อกันโอเคครับไปที่ตัวไทม์ไลน์10 สัปดาห์เลยครับ เนาะอันนี้สมรรถนะที่ทำให้เกิดก็โอเคละนะ ไปที่ไทม์ไลน์ผมเห็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะที่เรา ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ เป็นไทม์ไลน์ใหญ่เลยครับเป็น10โอเคตัวนี้เนาะ ผมจะให้ทุกท่านเนาะได้ช่วยกันสะท้อนด้วยนะครับว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากกระบวนการเรียนรู้เนี่ยจริงๆถ้าเห็นเป็นมีกระบวนการที่เป็น AL มาด้วยนะแต่ว่ามันอยู่ เฟรมสไลด์ท้ายๆ นะครับแต่ถ้าใครมองถ้าใครดูตลอด แนวเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี AL ที่ซ่อนอยู่นะครับในแต่ละ week แต่ละ week เนาะ ผมสนใจมากว่ากระบวนการ ที่ครูให้ P0 กับ P1 นะครับ แน่นอนว่าครูจะต้องอยากจะได้ผลที่เกิด ไม่ว่าจะเป็นตัว K3 หรือแม้กระทั่ง มีอาจจะมีถึง K2 ถ้าเกิด เราสามารถที่จะให้เด็กได้ จะป้อนโจทย์ P1 หรือแม้กระทั่งเกิด P2 ในระหว่างฝึกเองเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ทราบว่าครูเท่งได้เห็นกระบวนการทราบว่าตรงเนี้ยทราบว่าแผนเนี้ยได้ทดลองใช้ละ ได้ทดลองใช้แล้วในระดับหนึ่ง ตรงนี้เห็นกระบวนการที่มันเกิด P2 บ้างไหม แล้วก็เกิด K2 ตามมา K1 ตามมาไหมตรงนี้ครับ
เห็นครับ ก็คือจากการทดลองใช้จริงๆครับ
ยังไงยังไง
ก็ คืออย่างแรกก็คือ การสร้างสมัครโซเชียลเนี่ยครับ การสร้างโซเชียลอย่างสร้างเว็บไซต์นะครับ
อืม
ที่ผมบอกว่ามันจะเกิด P2 ได้นะครับ
อืม
ก็คือเด็กครั้งแรกเนี้ย เด็กก็ไม่เคยใช้เทคโนโลยีมาก่อน เรื่องการสมัครอีเมลเอยอะไรครับ อันนี้ก็คือเกิด P1 เลยนะครับ พอสมัครอีเมลได้อีกขั้นตอนต่อไปเราไปใช้ Google Site อย่างนี้นะครับ เด็กก็จะเกิดปัญหาต่างๆ เช่น การอัปโหลดรูป การใส่เสียง sound หรือการอัพ ข้อมูลต่างๆเนี่ยครับ ก็คือก็จะเกิดเป็น P2 ที่เขาจะต้องมาจัดการ แล้วก็จะเกิดความรู้ใหม่ๆ อันนี้ตามมาอีกเยอะเลยครับ
ได้ความรู้ได้ K2 มาเลยเนาะ
ครับ
แต่ยังมองไม่เห็นถึงกระบวนการที่เขาได้ K1 ไหมยังใช่ไหมความรู้มือหนึ่งนี่ยังเลยยังใช่ไหม
ก็
มีไหมครับพอเห็นไหม
ความรู้K1ครับก็คือความรู้ที่เขา เจอจากที่เหมือนผมสอน เขาไปแบบว่าสมัครสมมติสมัครอีเมลอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาก็จะได้เกิดความรู้อย่างแรกก็คือการ P1 การสมัครต่างๆ ต้องใช้อะไรบ้าง ต้องมีเบอร์โทรบ้านไหมมีอะไรไหมอะไรเงี้ยครับนี่คือพื้นฐานที่เขาเกิด
ทีนี้โอเคแหละครูเท่งอาจจะ เห็นละเพราะว่าเป็นครูที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้เรียนเนาะจะเห็นกระบวนการที่มันเกิด P2 กับเด็กละ ทีนี้ครูเท่งเราพูดถึง ตัวของเราเนี่ยเป็นแผนที่อิงสมรรถนะ ไอ้ตัวสมรรถนะที่เกิดขึ้นเนี่ย ครูเท่งพอจะบอกได้ไหมว่า activity ที่เด็กทำแล้วมันเกิด มันเป็นชิ้นงานแต่ชิ้นงานเนี่ยเรามันไม่ใช่ตัวสมรรถนะนะ ตัวชิ้นงานคือ เป็นตัวที่เราจัดกระทำเพื่อให้เกิดสมรรถนะในตัวผู้เรียน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น knowledge ก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว skill ก็ดีหรือ ตัว attitude ก็ดีเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะนำทางไปสู่สมรรถนะที่เขามี มันครูเท่งพอเห็นไหมพอจะบอกได้ไหมว่าไอ้สมรรถนะที่เด็กเกิดไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะหลักหรือสมรรถนะเฉพาะเนี่ยลองยกตัวอย่างที่ว่าเด็กเกิดสมรรถนะระหว่างทางตรงไหนยังไงนะครับ พอจะบอกเพื่อนๆได้ไหม
ก็ ผมก็จะ ดูจาก KSA นะครับ ก็คือเราต้องมีความรู้ด้วยมี skill แล้วก็มี attitude นะครับ เอา3อย่างรวมกันนะครับ มันจะเกิด
อืม
V ขึ้นมา ก็คือเกิดค่านิยมของเขาขึ้นมา
อืม
ถ้าเกิด V มี V S K นะครับ ครบ 4 อย่างนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยก็คือเขาก็จะเกิดสมรรถนะที่ชัดเจน สมรรถนะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือถูกต้องครับ ก็คือมันไม่ใช่หมายความว่าเราประดิษฐ์ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วอันนี้คือสมรรถนะ สมรรถนะอย่างที่ผมบอกไปมีทั้ง6ด้านนะครับ สมรรถนะด้านการสื่อสาร การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน สมรรถนะด้านเทคโนโลยีเงี้ยครับ แต่ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ จากโครงการที่ดีก็คือโครงการพัฒนาศิษย์พัฒนาครับ ก็ได้เรียนรู้วงจรของโคเบิร์กนะครับ Kohlberg Circle ก็คือการเรียนรู้ การสร้างสมรรถนะ การประเมินสมรรถนะที่ถูกต้องนะครับก็คือื
อ ม
เราสร้าง V สร้าง KSA ก่อนครับ เราสร้าง KSA พอมี KSA ปุ๊บ ก็จะเกิด V พอเกิด V เราก็เอา
อืม
V บวก KSA ครับ มันก็จะได้เป็นสมรรถนะ ขึ้นมาครับ
อืมโอเคนั่นก็หมายความว่าครูเท่งเห็นสมรรถนะที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นทั้งหกตัวเลยหรือว่าบาง งานหรือบางชิ้นงานหรือบางภาระงานมาอาจจะเกิดขึ้นไม่ครบแต่ว่าเห็นอยู่ใช่ไหมครับพอมองเห็นเนาะ
ใช่ ใช่ครับ มันอาจจะเกิดขึ้นมาจาก มันขึ้นแนบเนียนก็ได้ครับ เราอาจจะไม่รู้ตัว แต่เราสังเกตดีๆนะครับ นักเรียนของเราอย่างเช่นการ present งาน หรือการ
อืม
นำเสนองานต่างๆ เนี่ย เราก็เกิดสมรรถนะได้อย่างหนึ่ง หรือการ มีบางชิ้นงานของผมครับ ในหน่วยนี้ก็คือให้โพสต์
อืม
Facebook โพสต์เรื่องที่มีประโยชน์ใน Facebook ตรงนี้ครับ ก็อาจจะเกิดสมรรถนะ
อืม
ในการสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณของเด็กได้นะครับว่า
โอเค
ควรสื่อสารในระบบโซเชียลยังไง
ครับ
เห็นเอาว่าเห็นนมได้ไหม หรือเราควรปิดขนาดไหนนะครับ มันก็จะเป็นความรู้ที่นักเรียนเกิดสมรรถนะในการสื่อสารได้โดยตรงครับ
โอเค โอเค โอเคโอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเนาะโอเคมีไหมที่เด็กทำแล้ว
ครับผม
คือทำแล้วครั้งแรกครั้งที่สองไม่สำเร็จทำแล้วมัน คือมันยังไม่ พูดง่ายๆมันไม่เป็นผลสำเร็จอ่ะคือยังไม่สำเร็จเนี่ยมันมีไหมมีเกิดตรงนี้ไหม
มีครับมี
แล้วเด็กแก้ปัญหายังไงเด็กพยายาม
โอกาส
ในความทำงานในการทำงานเด็ก
ก็ เขาก็จะคือเขาเกิดค่านิยมของตัวเองเขาเกิดวีขึ้นมาครับ อย่างอาจารย์ครับ เขาก็จะไปศึกษาเองโดยอัตโนมัติครับ ก็คือ
อืม
นอกเหนือเวลาที่ผมไม่ได้สอนนะครับ ก็คือเหมือนคุณครูเป็นแค่ ผู้ชี้นำชี้แนะเฉยๆครับแต่สิ่งที่เขาอยากเรียนรู้
เอ
จริงๆนั้นนะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน การเรียนรู้ของ
อืม
นักเรียนของผมอะครับมันก็จะเรียนรู้เหมือนเรียนรู้ตลอดเวลา นะครับเขากลับบ้านไปเงี้ยเขาอาจจะไปเล่นเกมแล้ว
โอเค
อย่างที่ล่าสุดอย่างเงี้ยครับสร้างเว็บไซต์อย่างเงี้ยเขาสนุกในการสร้างเว็บไซต์ว่าเขาก็อยากแบบ มีไอดอลเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กอะไรเงี้ยผมก็จะสอนเขาว่าโซเชียลเป็นอะไรไงครับสร้างรายได้เท่าไหร่
อืม
นะครับเขาก็เออเราจากสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเขาก็จะไปเรียนรู้ศึกษา
โอเค อืม
จนแบบว่าบางที P2 ของเขาอะครับเป็น P3 P4 จนแบบว่าเก่งกับครูที่สอนอีกครับ
โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแสดงว่าหน่วยเนี้ยนะครับได้นำพาเขาไปถึงสมณะจริงๆแล้วมีคำกล่าวคำหนึ่งนะครูใหญ่ได้พูดคำหนึ่งผมจำได้ว่าสมรรถนะเกิดแม้ขณะที่ทำงานไม่สำเร็จ เพราะว่าการทำงานไม่สำเร็จแสดงว่าเด็ก มีสมรรถนะในการเอาชนะต่อ เอาชนะต่อสิ่งที่ล้มเหลว คือบางทีจิตใจสภาพจิตใจเขาอาจจะท้อแท้แต่เขาสามารถ เอาชนะจิตใจที่ท้อแท้กลับมาสู้ต่อนี่คือสมรรถนะหนึ่งที่จาก การทำงานไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ทำและจัดกระทำเนี่ยสามารถที่เกิดสมรรถนะได้ทั้งนั้น เพียงแต่จะเป็นรูปแบบใด แค่นั้นเองเนาะโอเคยอดเยี่ยมมากครับคุณครูเท่งเนาะเวลาน่าจะหมดแล้วล่ะเนาะทีนี้ก็คงจะ โอ้จริงๆมีประเด็นที่น่าสนใจมากมากเลยนะครับที่ครูเท่งทำเนาะก็อยากจะให้ ได้พวกเราได้เรียนรู้ครับขอบคุณครับ